กินไหม อืมนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
ขนม
เอาเอาปลา
ขนมนะ มันไม่ขนม
จะกินปลาไหม
อ่า
ปลา เปล่า มือบัวข้าวมาเลยครับ เอา ขอบคุณทำไง
ขอบคุณค่ะ
จ้า อืม เป็นไงพี่น้อง หน้าตาซี่โครง ของเรา ซี่โครงย่างเลยพี่น้องซี่โครงอบ พี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง มันจะแซ่บบ่พี่น้องปลาทู เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วโน่ว่าท่านพี่น้องสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมา เรียบร้อย ลูกก็กลับมากินที่เก่าแล้วพี่น้อง เอาเขามากล้องนะบังคับเขา เขาไม่อยากเข้าเขาไม่อยากบังคับลูก ปิ้งปลาทูหอมนะ ใครเขาก็กินมาเนี่ย เขามาเช่า ห้ามกินได้ง่ายอืมแซ่บนะ ถือกินน้ำหอมแบบนี้เนาะ เขาจะกิน เอาบดสวนเลย เขามากก็ต้องมาเอาเขามาให้เดียว เอาพวกเขาเนี่ย ดึงออกมาเนี่ย เยื่อในห้องเลยเลยพี่น้อง ลืมมาบวงไปน้อง มาพี่น้องมา ตำหมกแดงมันต้องสด ปกติหมู อันนี้มันคือโปรตีนหลายพันเนี่ย มันนี่ซี่โครงนี่ทำไมซีนหลาย ก็บายสี ได้เนี่ยระบายสีมาพอสนเลย อันบ่ให้เขาก็ยายคน เอาแง่หันละ มาดูมา มากินปลาป้าลุงดูหน่อยนะ อืมเนื้อปลาเห็นไหมเนี่ย
ตัวที่สี่ว่าสี่ที่สอง
เจอ แซ่บไม่ดีไปหรอก ปูดเหยียบได้รสดีกับแป้งนัว สุดยอด อืม อืม กันหักกระดูก มัน กินไหมปลาทูอ่ะ อืม ว่าเมื่อไหร่ต้องทาเห็ดเดี๋ยวเรา มันแซ่บไม่ดีนะ อืม อันนี้มันนะ กระดูกที่มันตีกับซี่โครงมันนะ อ๋อที่ถูกอะไรวะ ย่างกระดูก พี่น้องดูเพราะว่า ซีนที่มันติดน้ำกระดูกเนี่ยมันแซ่บ แซ่บกว่าซีนมันอีหลีเลย ความรู้สึกว่าการแหนเนี่ยมันแซ่บ อยากกินซีนมันซื้อซีนมาแล้วแต่อยากกินซีนอันนี้มันนะ อืม อืม
มันมีขนมอ่ะ
จะกินไหม อืมนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
ขนมมัน
เอาเอาปลา
ขนมอ่ะ มันไม่ขนม
จะกินปลาไหม
อ่ะ
ปลา ก็เอาเลยพี่น้อง มือพอทุกข้าวผม
น้ำมี
มือพอข้าวมันเลยครับ เอา ขอบคุณทำไง
ขอบคุณค่ะ
จ้า อืม เอาโอ้เห็นหมดแล้วเนาะ <laughs> งง เอาขนมไม่รู้กลับมาหากระดูกของโบลืมข้าวเอาหมดแล้ว อืม มันก็มาขักแบบนี้หรอ บุอ้วนบ่มีหรอกข่อย การออกกำลังกายจริงๆก็แซ่บ อืม อืมก็แห้งมันพี่น้อง อืม ตรงคอนี่มัน อ๋ออยากพี่น้องซิมมึงได้หรอ อืม ก็ใหญ่แล้วพี่น้อง เอาพี่น้องครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ วัสุภาพเนี่ยขอโทษขออภัย